ขอบคุณมากๆนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นอนเล่น
เออม่วนแล้วบัดนี้
ผมก็อยากมาเล่นดินทรายไหม
ดินก็เย็นเนาะ
พูด
ไอ้โห
นอนอยู่นี่ละ
อยู่นี่ละ
ไอ้กูตาพี่ก็เลี้ยงอยู่นี่
เอออยู่กันน้องมิ่งนี่ละให้พ่อพิกเลี้ยงเอา
นอนดินทราย
มีตั้งลูกสาวตั้งลูกชายเลยบัดนี้อ่ะบัดจะดึง
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยโศกดินแล้วโศกดินแล้ว
โคน้อยมากแล้วนี่ ของแม่แตน
โอ้โหโอ้โหโอ้โหถูกใจเลย ขอบคุณนะคะแม่แตนขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับอ้อยนะคะสั่งให้สาวปี ว้าวมาเล่นดินใต้ได้กินอ้อยพร้อมนะคะเอาละมือแรงเฮามีอ้อยไว้ไปกินแล้วว่าสัน มือแรงได้กินอ้อยแล้ว หุยหุยหน่อยๆเพิ่นแลนน้ำกลน <laughs> เฮ้ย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  พุ่นพุ่นกวักหยังกวักหยังกวักหยังนอนลงนอนลงนอนลงเลยเออโอ้โหอย่านะได้กระเด็นนะได้กระเด็นนะเออหาน้ำดินทรายหายากแท้ๆได้นี่ปันงุ่มเข็มน้ำมหาสมุทรพุ่นเด้นี่แม่นอยู่แม่สีนอนลงนอนลงนอนลงเอานอนลงนอนลงโอ้ขอบคุณค่ะห่วยเป็นตามาเล่นอยู่ตลาดเนาะโอ้ต้องมาเล่นสมือซะแล้วนี่มาเล่นก็ได้กินกล้วยกินอ้อยนะคะโอ้ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านเลยจ้าโอ้เอาดินใต้ห่อห่อ <laughs> ห่อดินได้กลับบ้านพร้อมได้ห่อกล้วยห่ออ้อยแล้วห่อดินพร้อมพี่ปีว่า
มือใต้ก็เต็มเงี้ยเน่าดอก
<laughs> เอาไปเตละหน่อย
ไปมือละโล2 โโลนี่ล่ะ เจ้าน้อยปงเพิ่นสิขุดปงไว้มิ่งลบ
อันนี้แผนพ่อเสมเด้อนี่เอาลูกสาวมาเล่นดินทรายเฮียนมิ่งนี่ให้ลูกสาวห่อดินทรายไปบ้านนะนะมื้อละหน่อยก็ได้เต็มเห็นดอกเพิ่นว่า แฮ่
ง่าน้อยสิหักจะไป งัด
เออขี้ผูแม่เอิงเลิงอยู่บัดนี้ <laughs> เออก็แม่นน้องมิ่งออกมาเล่นนำกันคือสิม่วนนี่เนาะ
ปกติโค้มดากเพิ่น
เออ
มัก
แต่ว่าแม่นี่สิหนีทันบ่เท่านั้นล่ะ
ครับผม
เฮ้ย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 หักหักหัก หัก หักหัก อึ่งอ่างน้อย
ง่าน้อยเพิ่นเองกันอันนี้นำ หักไปแล้ว
อีหยังนี่อีหยังนี่เขียดตะปาด แอวเหี่ยวๆไปแล้ว
แจ้งเปียกไหม
ก้นเจ้าผู้เหย้าเล่าเต้าเล่าฟ้าว กี่กี่กังกังก้นขาเหย้า นั่นนั่นนั่น นั่นสิถอดออกแล้วพ่อเสม หูมองละเด้บัดนี้หูมองละเด้บัดนี้
ปีใหม่นี่ถอดไปแล้วเด้
หูมองหูมองถอดละเด้บัดนี้ เออ เออ เออ
ปีใหม่นี่บ่อยู่ดอก
แม่หางดีเขาลามหมดขึ้นเขาอยู่ได้โตนี่สิลามอยู่บ่นี่ลักหนีซั่นแล้วนี่นั่น
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นหูมองอีก ไอ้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 
ว่าแก้คุกรักแค่หยังคุกรักของมิ่งไว้
สิถอด
ปีใหม่ถอดเลยเดี๋ยว
สิถอดไปเล่นเนาะ สิถอดไปเล่นน้ำน้องมิ่งเนาะสิไปหาน้องมิ่ง โอ้โหผู้บ่าวใด โว้ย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 
เบาเดือนดอกก็โอ้ก็ตู้ฟางเย็งตัวนี้
โอ้เขาสิได้ออกงานแล้วเว้ย เออ
ก็เฮ็ดไว้แล้วเด้มองขึ้นเทียบสร้างรอแม่
เอาละบัดนี้มาเด้อแม่แม่เอ้ย เตรียมเทียบท่าแล้วพุ่น พุ่นหาผู้สาวแล้วบัดนี้ เออด่ะเอ้ยผู้สาวกับบ่คอยเด้อ นั่นสำรวจอีก ละตรวจก้นข้างบนพุ่นแม่ลูก
อะไรครับ ผมของฝากมาบ้านน้องมิ่งส่งให้อันสาวปี
แสดงว่าเป็นของแม่หนึ่งแน่ๆเลย ลองเปิดเบิ้ง เปิดเรื่องประเจม
บ่ดังอะ
ฝากให้บ้าน
ฝากเขียนซื้อแต่ฝากเดี๋ยว
แม่สมของแม่หนึ่งอะไรเปิดเบิ้ง
คน โอ้นี่ของเย็นของลูกสาวซื้
เพิ่นส่งมาอันบ้านเพิ่นบอกเฮาอยู่ว่าให้ไปเอาของอยู่บ้านน้องมิ่งว่าสั่นว่า
อมาที่อยู่บ้านน้องมิ่ง ว่าแต่พ่อใหญ่พริกกันกานี่แม่น้ำผลไม้
เปิดได้แล้วจ้า ทะเดมทะเดมทะเดม
เดี๋ยวไว้
ของฝากลูกสาวเพิ่นเด้นี่
จะเร็บ คนหอยางดีผู้ใด
เพิ่นว่าบักยางงามพุ่นเด้เพิ่นว่า
กันสะเทือน กันเตะ
ข้าตามาอันรีวิวของอยู่นี่ลูกสาวปลดโสดหนีไปเราไปแห้งเนาะป้ากัน
ก็มา ห่อย่างดีเลย
สะเทือนกันแตกอีก
สองสั้นสามสั้น
ป้า
มีถุงอีกอันนึงอีก
ว้ายอย่าเสกไส้พี่ปีบ่แม่นของหนู
มีถุง
มันบ่แม่นของกิน
ป้าเขาเฮ็ดดีแต่ สองสั้น
อยากเปิดเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยเห็นอหย่างเนาะอหย่างวะ
เปิดดีๆเปิดดีๆยกส่งจึงได้ดอกเว้ย
ยกส่งสิ
รองเท้าโอ้
รองเท้า โอ้
บักยางสวยเลย
รองเท้ายังสวยเลย
รองเท้าบักยางสวยเลยค่ะสูงด้วยอุ้ย
เปิด รองเท้าผู้หญิง
ของน้องโอ๊ตค่ะ
รองเท้าสูงก็จะมาส่งให้น้องโอ๊ตเขาว่าอยากได้ยังอยากได้รองเท้า
แมนแมนแมน แม่หนึ่งถามว่าน้องโอ๊ตอยากได้อะไรอยากได้รองเท้าค่ะเขาว่า
โอ้ขอบคุณมากๆนะครับโอ้ยถึกใจคักกันเนาะเอาแต่รองเท้าไม่ลูกสาวผมนะ
ป้าด มองหันเพิ่นก็ตรงวิกทรงอันนี้มาเด้บัดนี้เพิ่นก็เอา
จะถาม
รองเท้าส่วนตัวบัดนี้
โอ้ยกับมันก็ตั้งผลมันก็ตอบไว้โอ้อยากได้ยังได้อยากได้รองเท้า
ขอบคุณกัน
เกือบพ่อก็ใส่ไปโหลดทั้งแม่ทั้งพ่อลูกใส่ไปได้โหลด
<laughs> ใส่น้ำกันเลยเนาะ
ทั้งพ่อทั้งลูกละใส่
ส่วน
เอา
ไปโหลด
สูงไป
ขอเต็มขอบคุณแม่หนึ่งเนี่ย
ขอบคุณมากๆนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยในเงินทองนะครับกิจการการงานการเงินก็ขอให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะครับสาธุสาธุขอบคุณมากครับ
ครับว่าเป็นหยังดอกครับผม
สาธุสาธุค่ะเอ้ยบางคนเฮ็ดหน้าเป็นหยังอ่ะ เอ้ยของเขางามติโน สวยไหมของพี่โอ๊ตสวยไหม สวยเหมือนอะไรอ่ะ สวยเหมือน
เหมือนคนใส่
เบยสวยเหมือนคนใส่เลย
สวยเหมือนดาราเลย
โอ้ยสวยอยู่แล้ว
เบย
แต่คนไม่สวย
หรอ
เกือบสวยกว่า
เอ้ยเอ้ยงามแต่เนาะเห็นน้องเขานะคะอยากได้ของเขา ไปตาลิตนซา ของเจ้าของมันหลอกหมดแล้ว <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ เฮ้ยถึกใจคักเลย ฮึดฮึดเอาฮึดฮึดจังหน่อยก่อนเอาแม่ได้รองเท้าแล้วเอา เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เอา ได้รองเท้าแล้วแม่เอา เอาเร็วเร็วเร็ว เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อฮึดฮึดฮึดเด้อขอบคุณค่ะ
มักแห้ง
ทางฝุ่นกันทางฝุ่นกับมักแห้งคือกัน
ยังสิใส่บ่ถอดเป็นหยังบัดนี้โอ้ย
เล่น โอ้ยย่านตาบักหน่อยอยากได้ของทีเด้อบาทตามนี้ของทีงามกว่าของเจ้าของนี่ของเจ้าของใส่จนหลอกละเนาะ
คนมันมักยังว่า
คุณยายบอกหน่อยเกิบลูก ไม่ใช่เกิบพ่อ
<laughs>
ผมใส่บ่ได้ผมย่านตกตึก <laughs> แต่ว่าลูกสาวผมมันมักแข้งโพด
ผู้ใดบอกมีลูกสาว
อุ้ยอุ้ย หน่อยๆเพิ่นอยากมาเล่นนะครับป้อนข้อออกมาจะดอยจ้ะพุ่น
สาวกูพ่อ
เออถึกใจพี่ปีเลยนี่ มาเลยแม่มิ่งออกมาเถอะแม่ มาเล่นเป็นหมู่นี่ เออมาบัดเดียวกองไส้เขายุบเลย
น้องมิ่งไปอ่างน้ำสิมาร้อยเหรียญอ่าง
มาจอบร้อยเล่นแต่น้ำเขานี่แหละเนาะ
โอ้ยบ่มีดิน
เดี๋ยวรอเบิ่งมืออื่นไปเบิ่งแล้ว
ได้มือจักเกี่ยว
ถ้ารอเบิ่งถ้ารอเบิ่ง
ไปขอเขาเอาเบอร์โทรเขาไว้แหละแต่ว่าเพิ่นว่าอัน เพิ่นย่านดินเท่
โอ้ หอบไปลูกหอบไปบ้านเฮาเออนั่นละเอาขึ้นหลังไป เออนั่น เออนั่น
ผมสิโทรไป ยังเจ้าผมโทรไปถามขอเพิ่นมาเท
เฮ้ย กองดินหนองพังเบิดเลย โอ้ กองกุนกองกวยลิ่นเลย นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะขอบคุณสำหรับของฝากนะคะแม่นึงขอบพระคุณมากๆเลยจ้ารองเท้าสวยๆของน้องโอ๊ตนะคะ ได้มาถึงแล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณน้ำใจแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนนะคะที่รักและเอ็นดูครอบครัวของเรานะคะก็ขอให้แม่แม่ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะการงานการเงินก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะแล้วก็ ขอพระศรีรัตนตรัย พระครูประกำช้างปกปักรักษานะคะให้แคล้วคลาดตลอดปลอดภัยทุกท่านทุกคนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ bye bye จ้า กำลังฟินเลยสิถอดอีกแล้วสิถอดอีกแล้วเอา เอาเอาเออเอาเอาซ้ำพอเผลอเอา เอาเลย เอาเลยความพยายามเอา เอาพอเผลอแล้ว พอเผลอแล้วเอาสิถอดได้บ่ เฮ้ยเฮ้ยความพยายามของสาวปีนะคะ สิถอดออกไปหาน้องเอาเอา เอาเอา เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายจ้า พยายาม พยายามแฮง <laughs> ออกบ่ได้ดอกนั่น มันคาตุ่มหม่องหั้นนั่น